โอ้โห พระเจ้าช่วย ไม่ใช่แค่ว่า skin ของเกมนี้จะสวยแล้วนะครับ ตัวเกมยังสนุกอีกซะด้วยนะสำหรับเกม Immortal Soul Black Survival นะครับรูปแบบการเล่นของเกมนี้ก็เป็นเกมที่เข้าใจง่ายๆครับ คือตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมรูปแบบของ Battle Royale ที่จะส่งผู้เล่นให้เอาไปเอาชีวิตรอดกันนะครับ โดยมันจะมีโหมดด้วยกันอยู่ ก็คือโหมดที่เล่นหลายคนนะครับ แล้วก็โหมดแมตช์ทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือโหมดเกมปกติก่อน ผมเข้าไปเล่นแล้วใช่ไหมมีผู้รอดชีวิตทั้งหมด สิบ คนด้วยกันนะครับ โอเค เริ่มเกมมาเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มเกมมาผมแนะนำว่าให้เตรียมอุปกรณ์ก่อน อย่างเช่นตัวยูกิของเราเนี่ยจะมี skill ที่เน้นการใช้อาวุธพวกอุปกรณ์ที่ใช้ดาบใช้พกอาวุธอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ผมได้มีการเลือกเป็นขวานนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นขวานก่อน อ่ะผมเลือกเป็นขวานแล้ว หลังจากนั้นผมจะเคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่งนะครับ เคลื่อนที่ไปไหนดี เคลื่อนที่ไป ในเขตต่างๆนะครับ ก็จะมีโซนบอกเห็นปะโซนบอกของเราเนี่ยจะมีบอกเลยว่าเราต้องไปโซนไหนได้บ้างนะครับ ผมจะไปที่ศาลากลางแล้วกัน โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องหาของที่เราอยากจะใช้ก่อนนะครับ ผมก็มีการ bookmark ไว้แล้วนะครับ มันจะมีให้ตั้งค่าที่หน้าจอด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นของที่เราต้องการจะใช้ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ มันจะมี การใช้ดาบนะครับ เป็นมีดคลื่นสะเทือนนะครับ ผมต้องหาเหล็กนะครับ แล้วก็เศษโลหะนะครับ แล้วก็มีลวด มีแบตเตอรี่นะครับ ในการที่จะเอามาใช้งานนั่นเอง ผมจะค่อยๆหาทีละอันกันนะครับ ผมต้องไปหาเหล็กก่อนนะครับ ที่สุสานนะครับ ที่สุสานมีอะไรไหม เราไปหาของที่สุสานนะครับ เราก็เดินไปเลยเลย เราเดินไปเลย เราเดินหาของได้เลย แต่เราหาของไม่เจอ อ่า เราเก็บไม้ไผ่มา โอเคครับ ขนนกครับ เก็บมาอันนึงครับ เรามาหาแร่เหล็กนะครับ อันนี้เราเก็บวัตถุดิบมานะครับ วัดเก็บของมาเราสามารถสวมใส่ได้เลย อ่าฮะ เราสวมใส่ได้ปุ๊บ เราไปต่อครับ มีลูกธนูเราไม่เอานะ โอเค เราผสมของได้ครับ วิธีการผสมของนะครับ ก็คือให้เราเลือกของที่เราจะจะทำงานผสมนะครับ ก็กดปุ่มสร้างไป แล้วจะมีให้เราเลือกสร้างนะครับ เป็นอันนี้นะครับ เรามีอะไรบ้าง เรามีที่คาดผมกับ ไอ้กิ่งไม้นะครับ เราก็สร้างได้เลย ผสมปุ๊บก็ใส่ในตัวละครของเรานะครับ ก็จะมีค่าบอกเลยว่าเรามีพลังโจมตีเท่าไหร่ แล้วก็มีพลังป้องกันเท่าไหร่นะครับ เราไปกันต่อครับ เราได้แร่ธาตุสิ่งสำคัญมาแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นออกมาแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปที่อื่นครับตอนนี้ เราจะไปหาเศษโลหะนะครับ ที่สลัมนะครับ หรือว่าที่โรงงาน เดี๋ยวผมจะไปหาที่โรงงานก่อน หาสลัมก่อนแล้วกันครับ สลัมจะเจอคนไหมเนี่ย ไม่เจอเนาะ ไม่เจอครับ อ่า เราได้ เราได้ของมาแล้วครับ ตอนนี้เราสร้างเหล็กได้แล้วนะครับ อันหนึ่งก็คือวัตถุดิบที่สำคัญอันที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราขาดลวดนะครับ ที่อุโมงค์นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาที่อุโมงค์นะครับ เอาแล้ว ตอนนี้เหตุการณ์เริ่มมีการบีบเส้นทางนะครับ เขากำลังจะปิดเขตนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาแบตเตอรี่ก่อน
We'll begin the first round of restrictions.
อุ้ย ใครมา ใครมาขวางเรา เอ้ย แย่ละ เจอศัตรูครับ เจอศัตรูครับ ตีครับ มา โอ้โห ยังจะเจออีก ยังเจอต่อเนื่องครับ ผมผมหนีก่อนดีกว่า ผมหนีก่อน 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 โอ้ เกือบไม่ทันครับ โอเค พอเราเจอศัตรูแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็เน้นให้เราตีแล้วก็ป้องกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือดไม่ไหวจริงๆเนี่ย เราหนีได้นะครับ แล้วมันจะมีการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนคือผมจะสามารถพักผ่อน stamina ผมได้ เวลาเดินเนี่ย สีฟ้าคือ stamina เวลาเดินเราจะเหนื่อยนะครับ เห็นไหม เราพักผ่อนแล้ว stamina เราเพิ่มแล้ว เห็นไหม เห็นล่างซ้ายไหม เพิ่มแล้ว เราจะเพิ่มเลือดทำไง เราเพิ่มเลือดเรากดฟื้นฟูได้ครับ เรากดรักษานะครับ กำลังเพิ่มเลือดเลยตอนนี้ โอเค กำลังฉีดยาอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ย มันจะมีใครมาไหมเนี่ย ตอนนี้ อย่าให้มีใครมาเลยนะ โอเค ไปครับ ได้ ได้ซีดีมา ตอนนี้ของเต็มช่องหมดเลยนะครับ เราทิ้งได้นะครับ โอเค มีเสียงอะไรมา มีคนมาแอบดู มาแอบหาของเหรอ ได้ชุดมาแล้วครับ สวมของนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นครับ เราไปโรงงานครับ โรงงานไปโรงงานก่อน
We have lost vitals from a subject.
ไปโรงงาน มีคนตายคนหนึ่งครับ มีดาบเลเซอร์เราไม่เอาครับ ตะปูเราไม่เอาครับ เราลวดครับ เราหาลวดครับ เหล็กเราไม่เอาแล้วครับ อันนี้เขาแนะนำนะ โอเค เราก็เก็บไป เราเก็บก็ได้ เก็บไปก่อน เราต้องการ เอ่อ นี่นะครับ ลวดนะครับ ยังไม่เจอลวดเลยอะ พลาดจริง มีลูกแก้เพิ่ม damage ด้วย เอาใส่ปลอกแขนก่อนครับ ใส่ปลอกแขนก่อน มันมีธนูมีดาบด้วยนะ โอ้ยมีคนตายไปคนแล้ววะ แย่แล้ว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องหาลวดให้เจอ มีสโคปว่ะ เพิ่มความแม่นยำ นี่ทำอะไรอะ เพิ่มสโคปได้ครับ อ่ะ โอเค สวมใส่ ทำให้เล็งแม่นขึ้น แต่ก่อนอื่นต้องหาลวดก่อน ไม่มีลวดจริงดิ เอาจริง ตอนนี้สถานที่นี้มีมีฉุกเฉินไหมยังไม่ฉุกเฉินนะครับ โอเค เอ่อ สถานดับเพลิง
We'll begin the second round of restrictions.
โอเค หลังๆยิ่งเดือดนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาอาวุธก่อน ตอนนี้หาไม่เจอเลย ใช้ยาด้วย
Attention!
โอ้ไม่
Pull yourself together!
หนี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  ได้มาแล้วครับ โอเคครับ เรา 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 เราไปครับ ไปก่อน ไปก่อน หาลวด หาลวด
A total of three survivors remain.
หาลวด โอ้แล้วผู้เสียผู้ชีวิตแค่สามคน แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วครับ โอ้โห ไม่ใช่หมูหมูเนี่ย เจอลวดแล้วครับ โอเค ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งอันนี้ เก็บลวด แจ๋ว เราสร้างของได้ สร้างวัตถุดิบแล้วครับ ตอนนี้ สร้างครับ ขาดอะไรเนี่ย ขาดมีด ขาดมีด เดี๋ยวเราพักก่อน เดี๋ยวเราจะไปหามีดนะครับ หามีดที่บึงครับ หามีดที่บึง โอเค เดี๋ยวผมจะไปหามีดที่บึงนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เลือดผม เลือดผมประมาณร้อยยี่สิบกว่านะ แล้วก็มีเกาะประมาณสี่สิบสอง สี่สิบหกครับ โอ้โห เจอศัตรูอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ มีดอยู่ไหนเจ้ามีด ขอมีดหน่อย มีดสวย ได้มีดมาแล้วครับ ผมสร้างอาวุธได้ละ อะไรอะ สร้างอันนี้ขึ้นมา แล้วก็สร้างมีดครับ มีด มีด มีดมา ได้แล้วครับ สวมใส่ครับ ตอนนี้ผมโหดขึ้น <laughs> พลังโจมตีผมสี่สิบหกเลยนะ ดู ดูก่อนฮะ ตอนนี้ต้องหา ตอนนี้ต้องเพิ่มเรื่องครับ พักผ่อนกันครับ พักผ่อน พักผ่อน เริ่ม เริ่ม เริ่มที่จะมีวีชนะนะครับตอนนี้ <laughs> ผม damage หกสิบสองนะครับ ผม buff ของมาอย่างดีนะครับ นะฮะ วาง วางกับดักได้ครับ เกมนี้ กับดักวางไว้ครับ แล้วเราก็ย้ายครับ ย้ายไปหาศัตรูครับ แต่ผมแนะนำว่าตอนนี้เราไปหายาก่อน เพราะเราได้วัตถุดิบที่ต้องการแล้ว แต่เอ้ย แต่ว่ามันยังมีอีกอันนึงที่ยังไม่ได้คือไอ้ ที่นี่ใครมาวะเนี่ย
Attention!
ตี เห็นไหมตายเลย
A total of two survivors remain.
โคตร แรง โคตรแรง บอกเลยว่าโคตรแรงฮะ damage หกสิบครับ เหลือแค่คนเดียว มันจะไปไหวไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิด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  ผมหาหาหาเลือดก่อน หาขนมก่อนครับ หาหาหาขนมฮะ ไอหาน่าจะมีอะไรกิน
We'll begin the third round of restrictions.
เจอศัตรูครับ ตี มา มาดิ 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 ใช้งานครับ เพิ่มเลือด หนีเลยอ่ะ
Don't let your guard.
เนี่ยผมตีหกสิบอ่ะ <laughs> ผมตีหกสิบฮะ สบายสบายครับตอนนี้ ผมสายโจมตีไง มันเลย มันเลยต้อง ต้องใช้ชุด ชุดการใช้ damage นะครับ จริงๆมันมีปืนอะไรด้วยนะฮะ ผมย้ายมาโรงเรียนก่อน โอเค ได้ ได้นี่มาก็ดีครับ มันเป็นการเพิ่ม มันจะมีการผสมอาหารด้วยนะ ทำให้ได้น้ำร้อนอะไรอย่างนี้นะครับ วัตถุดิบขาดไป ขาดอะไรวะเนี่ย ก็ไม่ได้ขาดนะ ขนมปัง มีขนมปังเพิ่มครับ อะไรวะเนี่ย เก็บครับ อันนี้สร้างของได้เหรอ สร้างได้ครับ เป็นวัตถุดิบนะครับ คือ เราสร้างวัตถุดิบทั่วไปได้ครับ อ่า ตอนนี้เหลือแค่สองคนนะครับ ผมจะทิ้งวัตถุดิบไอ้นี่ไปไม่ได้ใช้ละ เหล็กกับไอ้นี่ ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ ได้ไหม ทิ้งนี่ โอเค ผมต้องเดินหา หา หาคนสุดท้ายก่อนครับว่าเขาอยู่ไหน นี่สร้างอะไรได้ สร้างเกราะได้ครับ สร้างเกราะต้องหาชุดมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้สักครู่นะ ให้ stamina เราเพิ่มขึ้น เฮ้ย มันมา ใครมาขวาง อยู่ไหนวะเนี่ย มันซุ่มโจมตีอ่ะ มันก็เดินไปฮะ มันซุ่มโจมตีมันก็เดินไปครับ ไม่รองเท้าละ โอเค ผมนั่งพักผ่อนแป๊บนึงฮะ เพิ่ม stamina ครับ มันคงรู้ดีอะว่าผมเมื่อกี้แอบอยู่นะครับ
We'll begin the fourth round of restrictions.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา เรา เรายังแก้ตัวได้ อ่า โอเคครับ ผมรักษาเพิ่มด้วยนะครับ รักษาเลือดด้วย โอเค เราลุยต่อครับ ตรงนี้พื้นที่สีแดงปะแล้วพื้นที่พื้นที่พื้นที่ต้องต้องหนีครับ เขาก็พยายามไปฟาร์มครับผมก็ไปฟาร์มเหมือนกันหาของนะครับตอนนี้หาของได้เกือบครบแล้วตอนนี้แต่ว่าการโจมตีป้องกันผมยังประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ก็ถือว่าถึกถึกทนอยู่นะ ผมว่าจะถึกทนอยู่นะครับถึกทนนะตอนนี้ วัตถุดิบอันนี้เอาไปสร้างอย่างอื่นได้นะครับ แต่เราต้องการอาหารด่วนๆยังไงได้ของมากินข้าวแล้ว แต่มีหน้าเพิ่มเพียบตอนนี้ ช็อกโกแลตว่ะ ต้องการช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตเพิ่มเลือดได้ เอ้า ไม่อ่ะ อ๋ออันนี้ไม่เอา เอาช็อกโกแลตครับ โอเค เราสร้างได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้เอาช็อกโกแลตกับขนมปังสร้างได้โถย บ้าที่สุด ยังหาเขาไม่เจอเลยนะครับเนี่ย ลูกบอลเพิ่ม damage เรายังเดินต่อครับผมว่ามันมันน่าสนใจตรงที่เราต้องมา ดูของที่เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยแล้วก็วนๆมาใช้ได้โคล่า เก็บมาเพิ่มพลังโจมตีป่ะ ทิ้งไป เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันแน่นอนครับผมจะเดินสำรวจไปเรื่อยว่าเขาอยู่ไหน ถ้าอย่างนั้นผมนั่งพักก่อนแล้วกัน นั่งพักเพิ่มเลือดนะครับ มันจะทำให้ ในจังหวะนี้เราก็รอล่าศัตรูนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็น่าจะ มีการไปฟาร์มหาของอะไรเยอะแยะแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะ พยายามหาของให้ให้ได้มากกว่านี้ สร้างอันนี้สร้างได้ไหมได้ครับ
Will begin the fifth round of restrictions.
แล้วก็เท่ากันปะเท่ากันนะ โรเลเป็นจุดสีแดงครับหนีครับ โอเคช็อกโกแลตได้สองอัน ไม่เจอจริงๆนะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยเจอหมา บ้าเอ้ย ไอ้ไอ้ส้ม โอเคทิ้งไป ได้ละ คาตานะ ไม่จำเป็นเลย เออ อันนี้เดี๋ยวกันไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่เราไม่ได้หานี้ โอเคเราเพิ่มเลือดละ เฮ้ย อันนี้ได้น้ำแก้วน้ำว่ะ แก้วน้ำคาบได้ครับ อันนี้จะทำให้เพิ่ม stamina สามสิบเจ็ดเลย เอาไว้ใช้จังหวะสำคัญครับ แต่เขาไปไหนล่ะเนี่ยฮะ ผมยังงงอยู่ เขาไปเขาไปหาของเหรอ เจอแล้วครับ เจอแล้ว ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะเธอ ตาย เอ้า หนี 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 โอ้โห ให้ตายเถอะ กดไม่ทันเมื่อกี้ เอ้า กดผิด เดี๋ยวนะ โอเค ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ อันนี้คือสร้างของวัตถุดิบ เอา สวมใส่เข้าไป เรียกขนมปัง แล้วก็เดี๋ยวผมจะคราฟขนมปังกับอันนี้ได้อะไรเอ่ย ได้ช็อกโกพายครับ ไม่ใช้ครับ แต่เขาหนีไปแล้วอ่ะ เขาหนีเก่งอ่ะ เดี๋ยวนะ หนีไปไหนวะเนี่ย เดินหา เดินล่าแล้วกัน ผมเดินล่าแล้ว เจอละ เจอละ ฉันเจอน้องแล้ว
Watch your posture.
ตาย ไม่ตายอีกเหรอ โอเค ผมสร้างของก่อนครับ สร้าง สวมใส่ เป็นรองเท้าเพิ่ม ได้ปืน เอ เค ไม่จำเป็นนะ ตรงนี้จุดสีแดงไหม ไม่ครับ ไปก่อนครับ เพิ่ม stamina เพิ่มกินน้ำเปล่าก่อนครับ ตอนนี้เรายังไม่มีเวลาเฝ้าขนาดนั้น เอาแล้วรอบที่หกแล้วครับ ผมต้องล่าเขาให้เจอครับ ไหนวะเนี่ย เจอแล้ว นี่แน่ เรียบร้อยครับ ผมชนะฮะ <laughs> แน่นอนว่าในส่วนของการอัปเดตใหม่ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีทั้งการลงจัดอันดับได้แล้วนะครับ ตอนนี้โหมด พี วี อี Rabbit Toss นะครับ คือเราจะต้องเข้าไปเล่นในโหมดนี้มันจะมีโหมดง่าย โหมดยาก โหมดธรรมดานะครับ โดยการเล่นโหมดนี้ก็จะต้องเล่นเป็นทีมนะครับ โดยเราก็จะเล่นแบบเดิม แต่ว่าจะมีศัตรูที่ต่างออกไป ก็คือมันจะอยู่ตามแมปนั่นเอง แล้วก็จะมีร้าน พี วี อี นะครับ ให้เราสามารถนำการเล่นเนี่ยมาแลกเป็น point ได้นะครับ ก็คือจะมีตัวละครให้เราได้เป็น skin สามารถเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะ นอกจากโหมด พี วี อี แล้วนะครับ ยังมีโหมดของการจัดอันดับ แล้วก็มีร้านค้าเฉพาะกิจด้วย ซึ่งมันจะอยู่ใน Tech Lab ด้วยนะครับ ซึ่ง Tech Lab เนี่ยก็มีการอัปเดต ของ Summer Escape นะครับ ซึ่งจะเป็นทีมใหม่ที่จะมีการ add เข้ามานะครับ ก็จะมี skin สาวๆ สาม skin ด้วยกันนะครับ แล้วก็มี สาม ตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็มีธีมหนึ่งธีมที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสียงพากย์ของตัวละคร แล้วก็มี monologue เพิ่มอีกหนึ่งอันด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกม Immortal Soul Black Survival นะครับ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ซึ่งตัวเกมดาวน์โหลดฟรีนะครับ บน iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวใน part ต่อไปผมจะมาพูดถึงโหมดอื่นๆของเกมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาต่อกันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ